พี่น้องชาวราศีเมษครับในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้มแข็งหนักแน่นเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนั่นคือแนวทางของดวงในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิด และก็การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับมาดูกันคลิปนี้ครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับ มาดูกันได้ครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานแนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ถ้วยสี่ถ้วยคือบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักหงุดหงิดรำคาญใจสถานการณ์บางอย่างไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับบางสิ่งที่ท่านต้องการบางสิ่งที่ท่านรอคอยอาจจะมาช้ามาไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายไม่ตรงกับความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนะครับคนที่รอคอยเกี่ยวกับการงานรอคอยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างต้องอดทนหนักแน่นนะครับอย่าหวั่นไหวจนเกินไปหรือว่าอย่าใจน้อยจนเกินไปเพราะว่าโอกาสยังมีในการที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับใจเย็นๆแล้วค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆหาทางแก้ไขในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานรวมทั้งการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็งซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นการแก้ไขปัญหาก็จะเกิดขึ้นมาจาก ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลประสบการณ์ชีวิตและก็ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับคือจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีเมษผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับนี่คือบรรยากาศอารมณ์จิตใจนะครับแก้ไขปัญหาทางด้านอารมณ์ได้มองโลกให้เป็นจริงให้ตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจในสิ่งนั้นแล้วก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับการติดต่อการพบปะกับผู้คนการที่เราจะทำอะไรเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีการแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับแนวทางการเงินเป็นอย่างไรสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ สิบไม้เท้านะครับสิบไม้เท้าคือการงานนะครับที่เชื่อมโยงมาถึงการเงินนะครับเพราะฉะนั้นงานยังมีโอกาสที่จะพัฒนาที่จะปรับปรุงที่จะก้าวหน้านะครับจะผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้รับผิดชอบบริหารงานที่สำคัญสำคัญ แล้วทีนี้ก็มีการเงินมีรายรับมีรายได้มีผลประกอบการมีกำไรคือทำงานใหม่ๆงานใหญ่ขึ้นผลที่รับมาก็คือมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่ก็คือความรู้สึกบรรยากาศดีขึ้นนะครับการเงินลูกน้องลูกหลานบริวารก็เติมเต็มเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันในการสร้างรายได้สร้างความมั่นคงมีความพอใจมีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามถ้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านรอคอย มีเงินนะครับมีรายได้มีผลประกอบการที่ดีและที่สำคัญคือมีกิจกรรมมีความสนุกสนานมีการที่จะมี ความรื่นเริงเข้ามามีคนมาร่วมแสดงความยินดีในผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของการเงินรายรับรายได้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือชาริออต ในเดือนกันยายนนะครับส่วนหนึ่งของ ครอบครัวนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการเดินทางอาจจะมีการย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วย นะครับอันนี้เป็นส่วนของวงจรของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับคืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงนี้เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นมาต้องมีการเดินทางต้องมีการที่จะต้องทำงานอะไรบางอย่างขึ้นมาทำให้คนที่เคยอยู่ด้วยกันอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันบ้างในช่วงนี้นะครับแต่ในก็ตามนั้นคืออนาคตจะดีขึ้นผลลัพธ์ต่อจากนั้นไปจะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของความรักคือราชินีถ้วยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับการรอคอยโอกาสของความรักรอคอยคนรักที่อยู่ห่างไกลกันนะครับนี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งของเดือนกันยายนนะครับแต่ว่าการรอคอยนั้นมีโอกาสที่จะเติมเต็มเข้ามาและสมหวังครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับคือ สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้มีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะครับแต่ภาพรวมแล้วดีมีความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรักมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและที่นอกเหนือไปกว่านั้นคือมีความรื่นเริงมีความสุขมีงานเลี้ยงมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะๆทำให้ครอบครัวของคนที่เกิดในราศีเมษมีความสมบูรณ์มีความสุขและก็มีความสมหวังนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหา และก็ทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาวราศีเมษมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างและมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือการพลิกชีวิตชีวิตคือมันจะกลับกลับด้านได้นะครับจากจุดตรงนี้ก้าวไปสู่จุดนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับตำแหน่งงานหน้าที่การงานที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงรวมทั้งพลิกชีวิตอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชาไม้เท้างานจะโดดเด่นขึ้นมา แก้ไขปัญหาของการงานได้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จมีความมั่นคงมีงานมากๆเข้ามาหรือไม่ก็จะมีการทำสัญญามีการเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นคือจุดเปลี่ยนจุดที่มีความมั่นคงที่จะตามเข้ามาสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของ การงานนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหานะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับหนึ่งดาบคือ สติปัญญาคือความรู้ความสามารถคือการลงมือทำจัดการปัญหาได้มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวไปสู่จุดนั้นได้นะครับนี่คือจิตใจการแก้ไขปัญหาแล้วก็ความมุ่งมั่นยังมีส่วนสำคัญนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษนะครับมีเดวิลอยู่ด้วยนะครับอะไรที่จะทำอะไรที่จะรับเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักด้วยนะครับก็ต้องพิจารณาดีๆรอบคอบไม่ว่าจะเรื่องเอกสารการงานเอกสารการเงินก็ต้องดูดีๆตรวจสอบที่ไปที่มาให้ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาหรือว่าลด ลดความเดือดร้อน ลดความไม่สบายใจเข้ามาด้วยนะครับและสิ่งที่ควรระวังประการต่อมาคือเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะมีปัญหาด้วยเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข้อแนะนำแนวทางเพิ่มเติมเข้ามาต้องรอบคอบต้องมีสติต้องมั่นใจมั่นคงและก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับประการที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเข้มแข็งรับการการเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายชัดเจนและก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกชีวิตได้ก้าวสู่ความมั่นคงได้นะครับเพียงแต่ว่าการรอคอยบางช่วงบางเวลาอาจจะมีปัญหาเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีอยู่ด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นในส่วนนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเงินมาจากไหนมาจากการงานที่ดีขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมาจากการลงทุนใหม่ๆรับงานสำคัญสำคัญมีการซื้อการขายมีงานที่มั่นคงขึ้นรายรับก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับประเด็นของเรื่องความรักนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องของครอบครัวที่จะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลในเรื่องของการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามการรอคอยนั้นจะสมหวังโอกาสของความรักจะเติมเต็มเข้ามามีความสุขมีความสมบูรณ์มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนทิศทางแนวทางชีวิตนะครับชีวิตพลิกหลายด้านหลายตลบนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทไม่ว่าเอกสารใดๆก็ตามสัญญาการงานสัญญาการเงินการซื้อการจ้างทั้งหลายทั้งปวงต้องรอบคอบรวมทั้งการดูแลสุขภาพด้วยเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองการที่จะทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับหนักแน่นมั่นคงตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วโอกาสของท่านก็จะมาครับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านทุกคนนะครับจงได้พบแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ